ทำบาปทำชั่วได้ลึกซึ้งกว่าคนโง่ มีความรู้มากมายในธรรมะก็ไม่มีความหมายถ้าไม่ได้ลงมือทำแค่สวดมนต์ท่องจำมันเป็นกลิ่นของธรรมะ พระพุทธศาสนาแสดงความจริงของชีวิต แสดงแนวทางปฏิบัติที่จะทำให้เราบรรลุความสุขสูงสุดในชีวิต มีวิธีการสั่งสอนโดยยึดหลักเหตุและผล ว่าผู้ใดประกอบเหตุใดเพียงใดก็จะได้ผลเพียงนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าบุรุษสามารถฝึกให้เป็นที่สุดได้ ถ้าใครฝึกตัวเองไม่ได้ แก้ไขพัฒนาตัวเองยังไม่ได้ แสดงว่ายัง ยังไม่ใช่ลูกผู้ชาย แค่เป็นเด็กดีคนดีฝึกให้มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่น ให้เป็นผู้เสียสละ จะทำให้ฉลาดและเข้มแข็งไม่มีที่สิ้นสุดไม่ต้องเก่ง แค่สร้างแรงปรารถนาที่จะดับทุกข์ภายในตัวเอง
อืม
ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น ใช้ธรรมมาจากกัปปวัตนสูตรมักมีองค์แปดกตัญญูรู้ควยผู้มีพระคุณกตเวทีด้วยการประกาศ ว่าเราจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจริง ตายเป็นตายขอแค่รักษาได้สัจจะ
อืม
แก่นแท้ของธรรมะแท้จริงแล้วเป็นทรัพยากร ธรรมชาติมีฤดูกาลเป็นตัวสังเคราะห์ประโยชน์เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ และต่อให้เอาต้นไม้สายน้ำทะเลภูเขาทั้งโลกมาทำเป็นหมึกปากกากระดาษดินสอ มันเพียงพอกับมนุษย์ทุกคน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เราว่าไม่ต่างกันทุกคำที่พ่อหลวงสอน สถาบันพระมหากษัตริย์สยามไทยเรา มันเป็นผลงานศิลปธรรมดุจดวงอาทิตย์ที่ลึกลับ ทรงรัศมีปานีละเอียดอ่อนเลิศล้ำค่า เป็นสมบัติจดหมายเหตุมรดกของโลก กูเจออีเปมแล้ว
อืม
มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลวัดวาอารามงดงามยิ่งใหญ่ มีภาษาไทยคิดใช้ขึ้นเอง อาอาอีอีโอโอเอเออือ
อืม
เรียบอาวุธ
อ่า
จัดลิกุเตี๋ยว
ผมเอาไว้ครับ
ครับน้องมาทอง
มาเอาไว้ตรงนี่นี่เอาไว้
ครับไม่แล้วก็ท่องท่องไป